ก่อนอื่นนะคะพวกเราขอกราบสวัสดีในวันสงกรานต์ขอทุกคนมีความสุขชุ่มฉ่ำเปียกเปียกเปียกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนการแสดงนะคะเราจะแนะนำให้รู้จักช้างทุกเชือกชื่ออะไรเพศอะไรอายุเท่าไหร่อุปนิสัยเป็นอย่างไรน้องควานชื่ออะไรนะคะช้างเชือกแรกของเราเป็นช้างเพศผู้มีงาภาษาราชการเรียกว่าช้างพายพายปีเตอร์อายุ 12 ปีอุปนิสัยร่าเริงแจ่มใสเข้ากับมนุษย์ได้ดีน้องพายของเราเป็นควานคู่ใจค่ะออกมาสวัสดีนะคะเสริมความสุขให้กับนักท่องเที่ยวของเราทุกคนนะคะสวัสดีครับ สวัสดีครับยาวไปน้องปีเตอร์ยาวไป นะคะ ยาวไป น้องปีเตอร์ครับสวัสดีหล่อๆก่อนนะคะ สวัสดีครับนะคะสวัสดีครับขอทุกคนมีความสุขไหมน้องปีเตอร์ เสียงดังๆขอเสียงตบมือน้องปีเตอร์ให้ยาวไป เชือกต่อไปนะคะเป็นช้างเพศผู้มีงาภาษาราชการเรียกว่าช้างพลายพลายสีขอโทษเลยนะคะ พลายศรีมงคลอายุ 9 ปีนะคะอุปนิสัยนะคะสรุปเลยว่าเป็นเด็กดีของวังช้างอยุธยาน้องหนึ่งของเราเป็นควานคู่ใจค่ะออกมาสวัสดีท่านผู้ชมนะคะค่ะด้านนี้เลยด้านนี้ค่ะ ค่ะอย่าไปใกล้น้องเขา สวัสดีครับหล่อๆนะคะสวัสดีครับก่อนนะคะสวัสดีครับนะคะมาด้านนี้เลยนะคะ สวัสดีหล่อๆให้งาลากดินไปเลยคุณป้าคะคุณพ่อคะ สวัสดีค่ะ เชือกต่อไปนะคะเป็นช้างเพศเมียไม่มีงา มีขนายแต่ไม่ยื่นออกมา ภาษาราชการเรียกว่าช้างพังนะคะ พังฟ้ารุ่งอายุ 9 ปี อุปนิสัยว่ากนอนสอนก็ยากสติปัญญาดีลีลาเยอะนางเอกจ๋านะคะ น้องสุริยาของเราเป็นความคู่ใจนางเอกต้องมาในรูปแบบเอกเอกเลย เอกแค่ไหนขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ นางเอกค่ะสวัสดีสวยๆเก็บเท้าถอนสีบัวให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆค่ะ ค่ะสวัสดีแบบไทยๆค่ะสวัสดีค่ะ นี่เราจะแข่งขันยืนสองขากันเลยนะคะ ประตูปิดได้ยังเต็มแล้วเนี่ยว่าไงดีทำไมเปิดเข้าเข้าออกเกรงใจคนที่เขาชมการแสดงเนาะคะนะคะเจ้าหน้าที่เนาะนะคะนี่จะต้องช้างยืนสองขาแข่งกันนะคะ ช้างป่าอยู่ป่าจำไว้นะคะเด็กๆช้างป่าอยู่กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช้างบ้านอยู่กับกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลช้างป่าจะยืนสองขาเองด้วยธรรมชาติของเขาไม่ได้หยิบกิ่งไม้ในที่สูงมาเป็นอาหารนะคะเป็นห่วงโซ่อาหารของป่าแต่ถ้าเป็นช้างบ้านแล้วแต่ที่ใครจะสอนหรือไม่สอนวังช้างอยุธยาสอนให้น้องช้างยืนสองขาเราไปดูกันว่านักกีฬาของเรามีความสามารถแค่ไหนค่ะความสามารถเต็มที่เลยจัดไป อยากเห็นน้องช้างยืนสองขาด้วยแดนแบบพี่สายกังนัมสไตล์ไหมขอเสียงได้ค่ะเสียง เราจะมีการแดนขาหน้าแข่งกันนะคะ เรามาดูว่าขาใครจะแข็งแรงที่สุดระหว่างเด็กหญิงผู้หญิงฟ้ารุ่งอายุ 9 ปีสรีระอ่อนเพรียวเหมือนผู้หญิงเพรียวนะคะนางแบบแต่ส่วนเด็กชายศรีมงคลกล้ามใหญ่โอ้โหโครงสร้างใหญ่หัวโตมีงาที่หนักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะผู้ชนะผู้ชมเป็นผู้ตัดสินค่ะ ใครเชียร์ผู้หญิงทำใจหน่อยขอเสียงดังๆค่ะ โอ้โหผู้หญิงเยอะจริงๆใครเชียร์ผู้ชาย ขอเสียงปรบมือกับฮูราฮูราฮูด้วยค่ะขอบคุณนะคะต่อไปจะเป็นการแดน